ท่องเที่ยวไปเรียนรู้ไปครั้งนี้ พาเก๋ายกก๊วน มาสัมผัสกับวิถีชีวิตวิถีชุมชนคนสาบยาที่อำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาทค่ะ ตอนนี้ค่ะเราพาพี่ๆวัยเก๋ามาไหว้พระที่วัดสรรพยาวัฒนารามค่ะ ซึ่งพระพุทธรูปที่นี่นะคะ มีพุทธลักษณะพิเศษค่ะ อย่างที่คุณผู้ชมเห็นข้างหลังนะคะ ก็จะมีปลายพระบาทยื่นออกมานอกโลงพระศพค่ะ เป็นปรางกราบพระบรมศพค่ะ เขาบอกว่าถ้ามาที่นี่นะคะ วิธีการก็คือจะต้องเอาหน้าผากของเราค่ะ ไปจรดที่ปลายพระบาทแล้วก็ขอพรค่ะเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปสักการะกันค่ะ ปรางกราบพระบรมศพนี้นะคะ ถือว่าเป็นการแสดงอภินิหารหลังจากที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ปรินิพพานนะคะ โดยจะเห็นว่าสาวกของพระองค์เนี่ยได้มากราบพระบรมศพเป็นครั้งสุดท้าย พระองค์ท่านจึงได้แสดงอภินิหารด้วยการยื่นพระบาทออกมานอกโลงพระศพค่ะ โชคดีมากนะคะที่ได้มากราบ ถือว่าเป็นปรางสุดท้ายหลังจากปรินิพพานของพระพุทธเจ้าค่ะ ในชุมชนเองเนี่ยมีการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆหรือมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนยังไงบ้าง
อ๋อตอนนี้เราก็ส่งเสริมให้ความรู้ กับพี่น้องประชาชนเรื่องการต้อนรับนักท่องเที่ยวการเป็นเจ้าบ้านที่ดีครับ แล้วเราก็มีนักสื่อความหมายคอยแนะนำจุดต่างๆในตลาดสรรพยาของเราครับ
ค่ะหนังสือความหมายนี่ก็คือเป็นเด็กๆในชุมชนใช่ไหมคะ
เด็กครับในชุมชนครับโรงเรียนสรรพยาวิทยานะครับ
ก็จะมาเป็นคอยเหมือนเป็นมัคคุเทศก์น้อย
ครับวัดสรรพยาวัฒนารามจุดเด่นของเราก็คือว่ามีพระวิหารน้อยซึ่งมีพระบรมรูป ปางกราบพระบรมศพ ซึ่งมีไม่กี่แห่งในประเทศไทยครับ แล้วก็มีความเชื่อกันว่า เมื่อได้มากราบนมัสการพระพุทธรูปแล้วเอาหน้าไปจดที่เท้าพระพุทธเจ้าเนี่ยจะขอพรอะไรก็สำเร็จครับ
ตามแผนที่ย่านตลาดสรรพยานะคะ จากวัดสรรพยาวัฒนารามค่ะ เราจะเดินไปประมาณ 300 เมตรใกล้ๆนี่เองนะคะ ข้างๆวัดจะเป็นตลาดเก่าค่ะ หลังจากนั้นจะพาไปชม สถานีตำรวจที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเดินตามมาเลยค่ะ ตามวัยเก๋าของเราไปเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคุณสุนทรค่ะ เป็นรองประธานชมรมฟื้นฟูตลาดเก่าสรรพยาค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณสุนทรคะถ้าพูดถึงตลาดเนี่ยเป็นตลาดเก่า อายุประมาณเท่าไหร่คะ
เกือบ60 ปีครับ
60 ปี
ประมาณ 60 ปีแต่ถ้าตลาดดั้งเดิมจริงเนี่ย เป็นตลาดอยู่ริมน้ำสถาปนิกของในราชูปถัมภ์เนี่ยเขาแนะนำเทศบาลตำบลเราเนี่ย เขามาดูแล้วว่าของเรามีไอสถานโบราณเยอะใช่ไหมมีโรงพักมีวิหารน้อย แต่ไม่ได้พูดอีกอย่างนะคือมีเขาสัพยานะครับเขาสัพยานี่เต็มไปด้วยสมุนไพรพันกว่าชนิดนะครับ
แล้วตลาดตอนนี้เปิดวันไหนบ้างนะคะ
เปิดเช้าวันเสาร์แล้ววันนี้เปิดวันอาทิตย์เพิ่มอีกวันหนึ่ง
ค่ะ เสน่ห์ของที่นี่มีเอกลักษณ์อะไรบ้างคะ
คือหนึ่งอาหารที่นี่อาหารโบราณอาหารอร่อยใช่ไหมฮะอย่างปลาหัวตาลอะไรเงี้ยนี่พวกอาหารก่อนนะครับแกงคั่วส้ม แกงบอน
ค่ะ
แกงขี้เหล็กขนมอร่อยก็นี่ขนมกงเจ้าตาลเชื่อม
ค่ะ
นะครับและเจ้าตาลไอ้ที่สารน้ำแข็งสารน้ำแข็งเย็นๆนะครับตาลอ่อนนะครับแล้วก็น้ำตาลปึกน้ำตาลสดครับหากินยากมากครับ
ค่ะ
และ ของแท้ก็หายากด้วย
อืม
เพราะแบบนี้มัน นี่คือเสน่ห์ของพวกเราเรามีขนมเยอะครับขนมมากมายขนมอร่อยเยอะ
นี่อันนี้เป็นจาวตาลเชื่อม แล้วก็นี่เม็ดขนุนที่ทำจากจาวตาลอีกทีหนึ่ง
แล้วเอามาทำ แล้วมาปั้นเป็นเม็ดขนุนค่ะ มีแห่งเดียวในประเทศไทยหรือเปล่าเพราะปกติจะทำจากเกลือ
ใช่ไหมคะ
แล้วก็ถั่วเขียว
อ๋อ นี่เราเพิ่งเคยเห็นนะคะ
ยอดเยี่ยม
เพิ่งเคยเจอครั้งแรกนะคะ มาที่นี่นะคะ มีของฝากถูกใจวัยเก๋าค่ะ นี่เลย จากสารจากผักตบชวานะคะ เป็นของกลุ่มหัตถกรรมผักตบชวาบ้านอ้อยค่ะ เป็นของดีของอำเภอสรรพยานะคะ เนี่ยเป็นโอท็อป5 ดาว ส่งออก 10 ประเทศทั่วโลกเลยนะคะ นี่ดีไซน์เก๋มาก แล้วก็เนี่ย น่ารักไหมคะ ตอนนี้ค่ะตักพาพี่ๆวัยเก๋านะคะ มาย้อนรอยโรงพักชมความน่ารักของสถานีตำรวจภูธรอำเภอสรรพยาค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะถือว่าเป็นสถานีตำรวจภูธรที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยค่ะ สร้างขึ้นตั้งแต่รศ120 มาถึงปัจจุบันนี้ก็อายุ 117 ปีแล้วค่ะ ด้วยความเป็นเอกลักษณ์และสามารถรักษาสถาปัตยกรรมไว้ได้อย่างสมบูรณ์นะคะทำให้ที่นี่เป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่น่ามาเช็คอิน แล้วก็เก็บภาพความประทับใจอย่างที่พี่ๆวัยเก๋าตอนนี้เรากำลังเก็บภาพกันอยู่เลยค่ะ
เสน่ห์ตรงนี้นะครับก็คือยังคงเป็นรูปทรงปั้นหยานะครับ ซึ่งณวันนี้ประเทศไทย มีไม่กี่ที่นะครับ แล้วก็โรงพักนี้เป็นโรงพักที่เก่าแก่ที่สุดนะครับ
ไม่เคยมาอำเภอสรรพยาแล้วเพิ่งครั้งแรกอะค่ะ
ครั้งแรกแล้วเป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศของคนที่นี่
ค่ะเป็นครั้งแรก รู้สึกประทับใจและมีความรู้สึกว่า มันย้อนยุคอะเนาะพอช่วงนี้จะอะไรที่เป็นย้อนยุคแล้วรู้สึกว่าเราจะไปอยู่ในสมัยร5ร6อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ซื้อของได้ชิมขนมที่ชาวบ้านทำขนมก็เรียกว่าขนมท้องถิ่นนะคะรู้สึกมีความสุขแล้วก็พอมาโรงพักแล้วก็ถึงโรงพักสมัยก่อนว่าอ๋อวิถีชีวิตก็เป็นแบบนี้เหรอพอเรามาดูแล้วเนี่ยพอต่อไปเราอาจจะพาเพื่อนมาเราอยากจะบอกเล่าเรื่องราวให้เพื่อนมาต่อไปอะค่ะ
ดีใจมากค่ะได้แต่งตัวแบบไทยแล้วก็มาดูวิถีชุมชนของอำเภอสรรพยา ซึ่งเคยมีชื่อเสียงในอดีตค่ะได้ทานขนมเก่าๆ ขนมโบราณซึ่งนับวันหาได้ยากเช่นขนมกง
ครั้งนี้มาได้เก็บภาพความประทับใจอะไรกลับไปบ้างคะ
สินค้าหัตถกรรมแล้วก็บรรยากาศแบบชนบทแล้วก็โรงพักนี้ค่ะ ก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจนะคะ ที่เรามีเครื่องแต่งกายเป็นเอกลักษณ์ของเรา และมีอาหารมีเครื่องของใช้ซึ่งบอกว่าความเป็นไทยในอดีตโบราณนะคะ และปัจจุบันก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ อยากจะรณรงค์ ให้พวกเราเนี่ยแต่งไทยบ้างในบางโอกาส
ครั้งนี้ได้ถ่ายทอดเรื่องราวความประทับใจในการท่องเที่ยวสู่โลกโซเชียลยังไงบ้างคะ
แชร์ไลฟ์สดนะคะ อันนี้ก็มี ทีมงานของเราสอนให้ป้าๆไม่ตกยุคคนไทย
สุดยอดเลยค่ะ
4.0 วัยเก๋า 4.0 ค่ะ
ค่ะ